โอเค ตอนนี้ก็ setup สำหรับหมุนแขน ได้แล้วนะครับ อันนี้ กำหนด ให้ ต่อสายนะครับ เข้ามาไว้ที่ตัว pin ขา 10 นะครับ แล้วก็ อันนี้ เป็นกาว แล้วก็สีแดงนะครับ ก็เป็นรับไฟ 5 โวลต์มา แล้วก็อันนี้เป็นโค้ดคำสั่งเพื่อให้ หมุน ตัว Servo 90 องศานะครับ แล้วก็ delay 10 delay 1 วิ แล้วก็หมุนกลับมาที่0นะครับ เดี๋ยวเราลอง ปรับโค้ดเป็น 180 นะครับ แล้วก็มาที่ 0 อันนี้จะเป็นตัวโค้ดสำหรับ ควบคุมตัว หมุนนะครับ แล้วก็เพิ่ม delay เป็น 2 วิ ทุกๆครั้งที่มีการหมุนนะครับ แล้วก็ อัปโหลด โปรแกรมก็จะหยุดไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็จะรันใหม่ โอเค ตอนนี้ก็จะเห็นว่ามีการหมุน 180 องศานะครับ อันนี้ก็ smooth ขึ้นนะครับ หรือเราจะสั่งเป็น step ก็ได้นะครับ อาจจะสั่งเป็น step 90 0 90 แล้วก็ 180 แล้วก็หยุดทุกๆ 90 เดี๋ยวมาลองดูนะครับ อันนี้จะเห็นว่ายังไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ หมุนค่อนข้างเร็ว เดี๋ยวเราลองใส่ ตัว 90 อันนี้ก็มาปรับโค้ดนะครับ แล้วก็อัปโหลด อัปโหลดโค้ดใหม่ จะสังเกตเห็นที่บอร์ดจะมีการไฟกระพริบนะครับ หมายความว่ากำลังอัปโหลด โอเค อันนี้ก็จะปรับเป็นหมุนเป็นช่วงแล้วนะครับ โอเค อันนี้ก็สำเร็จในการต่อบอร์ดออกตัวแขนหมุนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ